เจ็บนะคะ
เด็กนั่นเหรอ เธอเป็นใครน่ะ
ฉันชื่อบอกเขาไปจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ฉันถามว่าเธอเป็นใครไง
เอสเทลค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้น่ากลัวจัง
เธอเป็นคนรับใช้คนใหม่งั้นเหรอ มาที่นี่ทำไม
ฉันไม่ได้คนรับใช้นะคะ ท่านดยุกซื้อฉันมาต่างหาก
อะไรนะ
ตอนนี้ล่ะ
เฮ้ เดี๋ยว ท่านพ่อซื้อยายนั่นมางั้นเหรอ
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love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 .
อะดิฉันเคยบอกคุณหนูไหมคะ ว่าพี่ชายของคุณหนูเองก็อาศัยอยู่ที่นี่เช่นกันค่ะ ท่านดยุกจะแนะนำพวกคุณทั้งคู่ให้รู้จักกันเมื่อท่านกลับมาค่ะ
พี่ชายเหรอคะ หรือว่าจะเป็นเด็กผู้ชายคนเมื่อวานนะ ถ้างั้น ท่านดยุกก็มีภรรยาด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ โชคร้ายที่ท่านดัชเชสจากไปตั้งแต่นายน้อยยังเล็กอะค่ะ
งั้นเหรอคะ ไม่นะ เมื่อวานเขาท่าทางโกรธน่าดูเลย ถ้าท่านดยุกกลับมาฉันต้องกลายเป็นเมดแน่เลย
ฮ่าฮ่า ฉันจะให้เธอดื่มโกโก้ที่ร้อนโคตรๆนี่ซะ
นายน้อยก็อาจจะรังแกฉันนะดิ ถ้างั้นล่ะก็ ฉันก็จะไปขอโทษอย่างจริงใจนั่นแหละ ตอนกลางคืนนี่แหละทุกคนน่าจะหลับกันหมดแล้ว
นั่นเธอกำลังทำอะไรน่ะ
เออ
นี่เธอ จะปลุกให้ตื่นกันหมดเลยหรือไงฮะ
เปล่าค่ะ
แล้วทำไมถึงมาป้วนเปี้ยนแถวหน้าห้องฉันอยู่ได้
ฉัน ก็แค่อยากมาขอโทษที่เข้าไปในห้องของคุณโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
อย่าทำอะไรที่มันไม่จำเป็นอีกล่ะ
รับทราบค่ะ ว่าแต่ตอนนี้หายดีแล้วใช่ไหมคะ
ฉันไม่เป็นไรแล้ว
<laughs> เยี่ยมไปเลยค่ะ
เจ็บไหม
ไม่ค่ะ นี่เขาแกล้งฉันใช่ไหมอะ
ท่านพ่อซื้อเธอมางั้นเหรอ
อืมใช่ค่ะ
หืม ผมสีบอลน้ำผึ้ง ดวงตาสีชมพู รู้ไหม ว่าลักษณะเฉพาะทางสายเลือดของตระกูลทัสเทียโลคืออะไร ผมสีดำกับดวงตาสีแดงไงล่ะ บรรพบุรุษของเราน่ะมีสายเลือดของปีศาจอยู่ หมายความว่าถ้าเธอมีสายเลือดคาสเทียโลเธอก็จะเกิดมามีดวงตาสีแดงผิดปกติไงล่ะ เพราะมันเป็นคุณสมบัติของปีศาจ
หมายความว่าที่จริงแล้วฉันไม่ใช่คนของตระกูลนี้งั้นเหรอ
คาว
อะไรนะคะ
ฉันชื่อคาว
เออฉัน เอสเทลค่ะ
แม่เธอทำงานอะไรน่ะ เล่าเรื่องชีวิตก่อนหน้านี้ของเธอให้ฉันฟังหน่อยสิ
มันก็ไม่ได้น่าฟังขนาดนั้นหรอกนะคะ งานของแม่ฉันคือการพบปะกับพวกผู้ชาย แล้วเราก็อาศัยอยู่ในห้องเล็กๆ ฉันแทบจะไม่ได้ออกจากห้องนั้นเลยอะ
ห้องเล็กแค่ไหนอะ
ก็ขนาดประมาณเตียงของที่นี่2เตียงได้ค่ะ
อะไรนะ เธอนอนในห้องแบบนั้นได้เหรอ
ถ้านอนบนพื้นแล้วก็ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ
เอาล่ะงั้นเธอทำอะไรเวลาที่แม่ของเธอทำงานล่ะ
แม่ของฉันก็จะเปิดหีบใบเล็กๆ แล้วฉันก็จะรอในนั้นจนกว่าแม่จะพาออกไปค่ะ เพราะว่าแม่ล็อกหีบจากด้านนอกอะค่ะ
งั้นเหรอ แล้วรู้จักคนอื่นบ้างหรือเปล่า
ค่ะ มีคุณยายเอเลน ลุงแมท แล้วก็อีกเยอะแยะเลยอะ
เธอควรไปได้แล้วล่ะ ว่าแต่ เธอมีของที่ชอบแบบไหนไหมมีของกินที่ชอบหรืออะไรไหมอะ
เอ๋ ของกิน ฉันชอบพุดดิ้งค่ะ
พุดดิ้ง เอาล่ะเธอไปได้ละไปพรุ่งนี้มาอีกนะ
รับทราบค่ะ ตอนนี้ ฉันมีความลับแล้ว เพื่อนลับๆ เพียงแค่คิดก็รู้สึกฟินสุดๆไปเลยล่ะ พอเช้าแล้วรู้สึกเหมือนฝันไปเลย ถ้าเกิดเรื่องเมื่อวานฉันแค่คิดไปเองอะ
อ้าว คุณหนูตื่นแล้วเหรอคะ
แอนนี่ จะว่าไป แอนนี่ นายน้อยของที่นี่ชื่ออะไรหรอคะ
เอ๊ะดิฉันยังไม่ได้บอกเหรอคะเนี่ย ท่านชื่อคาวคาสเทียโลนายน้อยคาวค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ความฝันละ
ถามทำไมเหรอคะ
หนูก็แค่อยากรู้นะคะ อะแล้วหนูก็มีเรื่องอยากจะรบกวนด้วย หนูอยากรู้วิธีการอ่านค่ะ
อ่านเหรอคะ
มันจะยากไหมอะคะ
ไม่หรอกค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะไปปรึกษากับคุณเคลสันนะคะ
ขอบคุณค่ะ เหนื่อยจัง ฉันแค่อยากเดินดูรอบๆสวนวงกตเอง นั่นหลงมาชั่วโมงนึงแล้วว่ะ
เอสเทล
หลอดข้าว
มาทำอะไรที่นี่น่ะ
ฉันหลงค่ะ
ว่าแล้วเชียว ฉันเห็นเธอเดินเป็นวงกลมจากข้างบนน่ะ <laughs> หยีบื้อเอ้ย
อะไม่นะ ฉันไม่ได้
ผ่อนคลายสิ
ผ่อนคลาย
ถ้ากลัวแล้วก็ เกาะไหล่ฉันไว้ก็ได้นะ ข้อเท้าเธอไปโดนอะไรมาน่ะ
อ๋อ มันเป็นเพราะรองเท้านะคะ
ออกมาเดินด้วยรองเท้าคู่ใหม่เนี่ยนะ บื้อจริงๆเลยนะเธออะ
ฉันไม่ได้เบอร์นะคะ ฉันก็แค่ยังเรียนรู้ไม่มากพอ
เออคือฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ ขอโทษนะ เธอยังเรียนอะไรที่เธอไม่รู้ได้อีกนะ และฉันเองก็ไม่ได้เรียนเก่งหรอก
จริงเหรอคะ
แม้แต่ที่สถาบันก็
สถาบันเหรอคะ
ใช่ สถาบันราชวงศ์คือสถาบันที่ให้การศึกษา ทุกคนจะอยู่ที่หอ และใครจะสมัครเรียนก็ได้ แต่เพราะค่าเรียนสูงมาก นักเรียนส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นตระกูลชั้นสูงน่ะ ฉันก็ยังเพิ่งอยู่ปีสามแล้วเกรดก็ได้แค่ระดับค่าเฉลี่ยเอง ฉันก็ยังต้องเรียนรู้อีกมาก เหมือนเธอนั่นแหละ
หรอคะ
จีกระต่ายเอ๊ะ
อะไรนะคะ
ก็เธอเหมือนกระต่ายน้อยอ่ะ
หมายความว่ายังไงอะ คุณเหมือนกระต่ายมากกว่าฉันอีก แถมตาของคุณจะเป็นสีแดงด้วยอะ
ว่าไงนะ
แต่ว่าตาของคุณสวยกว่าตาของกระต่ายอีก เหมือนอัญมณีเลยค่ะ
มันเป็นสีแห่งปีศาจนะ
แต่ว่าหลอดคาวก็ไม่ใช่ปีศาจสักหน่อยนี่คะ
พูดออกมาอย่างมั่นใจเลยนะเธออะ
หรือว่าเป็นงั้นเหรอคะ
มองอะไรฮะ ไม่ใช่อยู่แล้วสิ
โอ๊ย
ยังไงก็เถอะ อ่ะ มาถึงละ
โห หลอดข้าวสุดยอด เราออกจากที่นั่นมาได้เร็วมากเลย
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สักหน่อย รีบไปขอให้แอนนี่ช่วยถอดรองเท้าซะ
รับทราบค่ะ แอนนี่คะ
อ้าวคุณหนูทำไมกลับมาเร็วจังล่ะคะ
รองเท้ามันกัดอะค่ะ
อุ๊ยตาย เพราะมันใหม่เลยต้องระวังหน่อยนะคะเดี๋ยวดิฉันจะไปเอาคู่ที่สวมสบายกว่านี้มาให้นะคะ เอะ นี่ค่ะโดนัททานได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ มีความสุขจริงๆ ที่จะกินเมื่อไหร่ก็ได้ กินแค่ไหนก็ได้เนี่ย
รู้ไหม ว่าลักษณะเฉพาะทางสายเลือดของตระกูลคาสเทลโลคืออะไร
ถ้าเกิดว่าฉันไม่ใช่ลูกของท่านดยุคจริงๆล่ะ ฉันจะโดนไล่ออกจากที่นี่ไหมนะ ถ้าเกิดว่าฉัน ไม่ใช่คนของตระกูลนี้ แปลว่าฉันกำลังหลอกทุกคนอยู่งั้นเหรอ
คุณหนูคะรองเท้าคู่ใหม่มาแล้วค่ะ
<laughs>
คุณหนู เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
แอนดี้คะ ถ้าเกิดว่า ถึงแม้ว่าหนูจะโดนไล่ออกจากที่นี่ หมายถึงถ้าหนูต้องไปที่อื่น ถึงแม้จะเกิดเรื่องแบบนั้น แต่หนูก็ยังอยากเรียนวิธีการอ่านเขียนอยู่นะคะ
เลดี้เอสเทล มันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นหรอกค่ะ คุณหนูอย่ากังวลไปเลยนะคะ
ความกลัวและความกังวลที่ทรมานฉันมา ค่อยๆละลายหายไปทีละน้อย ในอ้อมกอดอันแสนอบอุ่น ที่ฉันไม่เคยได้รับมาก่อน
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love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 .
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ